ผมจะใช้คติเสมอว่าเราต้องสร้างงานจากความสุขหรือ passion มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมมีแรงมากขึ้น เราเป็นคนที่แบบชอบทำเกินร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนจะมองแบบเอาแรงมาจากไหนมาใส่ขนาดนี้ เรารู้สึกว่าขีดจำกัดไม่มีใครจำกัดนอกจากตัวคุณจริงๆ แรงบันดาลใจในการทำให้เรามีแรงอินกับงานมากขึ้น คือเราจะพยายามนึกถึงอะไรบางอย่างที่เราชอบแล้วเรารักมันมากๆ แล้วเราอยากจะเปลี่ยนมันมาเป็นแบบดีไซน์ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินมากๆอ่ะอย่าง character เนี่ยเจ้าหญิงแซลมอนที่ผมได้ไอเดียมาจากตัวแซลมอนซาชิมิเนี่ยแหละ หรือว่าตัวละครตัวเด็กผู้หญิงหัวเป็นไข่ดาว มังกรทำมาจากวอฟเฟิลเพราะเราชอบพวกนี้แล้วเราอยากจะเปลี่ยนมันมาเป็นแบบดีไซน์ตราบใดที่เราอินสิ่งนั้นนะเราจะสามารถดึงความสุขมันมาได้ ยิ่งถ้าผมชอบกินแล้วผมชอบวาดรูปลองรวมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน มันจะยิ่งแบบมีพลังสองเท่าในการทำงาน เราจะถือคตินี้ตลอดว่าเราต้องฝึกฝนนะเราต้องพัฒนาตัวเองเสมอตราบใดที่เรารู้สึกว่าตัวเองเก่งแล้ว เราจะหยุดพัฒนาตัวเอง ทุกครั้งที่เราได้โจทย์ใหม่เราพยายามไม่ตีความซ้ำเดิม ให้คนรู้สึกว่า Apolar ทำแต่สไตล์เนี้ยเราจะลอง challenge ตัวเองเรื่อยๆว่าเราวาดรูปนี้เราได้อะไรจากมัน เราจะเรียนรู้เรื่องสีจากรูปนี้รูปต่อไปเราต้องเรียนรู้เรื่อง composition รูปต่อไปเราต้องเรียนรู้เรื่อง character design อ่าสมมุติว่าทำตัวนี้จนเบื่อปุ๊บรูปต่อไปอาจจะกลับไปเรียนรู้เรื่องสีใหม่แต่จะไม่ใช่สีแนวเดิมละ เราอัปเกรดผลงานเรามาได้เนี่ยโดยการที่เอาตัวเองเข้าไป art station หรือเข้าไปตามสื่อต่างๆที่มีศิลปินเก่งๆเจ๋งๆเหล่านั้นอยู่อะเราจะรู้สึกท้อถอยตัวเองมากทุกครั้งที่เข้าไป art station ก็รู้สึกแบบนั้นแต่ว่าในขณะเดียวกันเวลาเราเกิดความรู้สึกว่าเราต่างชั้นกับเขาแค่ไหนอะผมจะเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนมาเป็นพลังให้ตัวเองรู้สึกว่าเราต้องต้องพยายามมากกว่าคนอื่นหลายเท่าเลยสิเขาไปถึงจุดนั้นได้อดีตเขาก็ไม่ใช่ว่าเก่งเหมือนตั้งแต่แรกหรอกเขาต้องพัฒนาตัวเองบางคนอาจจะรู้สึกว่ายิ่งไปเห็นงานคนเก่งๆแล้วไม่กล้าวาดรูปไปเลยแต่ผมจะเป็นคนหนึ่งที่ใช้แรงตัวนี้ผลักดันตัวเองมาตลอด สำคัญที่สุดก็คืออย่าทิ้งความเป็นตัวเองไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามแต่แน่นอนว่าโจทย์ลูกค้าเราก็ทำตามโจทย์ลูกค้าผมจะพยายามสอดแทรกสไตล์ที่เราอยากทำแล้วค่อยๆแทรกซึมความเป็นเราเข้าไปทีละนิด อย่างงานแฮร์รี่อย่างเงี้ยถ้าไป brief ให้เขาเลยอะว่าแบบอยากจะใส่แบบสุพรรณหงส์มาอย่างเงี้ยเขาก็คงจะช็อกแต่ว่าผมจะใส่เป็น motif ต่างๆลวดลายต่างๆแทรกซึมอยู่ตามองค์ประกอบลายกรอบต่างๆมันมีภาพกระจกแอริเซตซึ่งเขาแค่บรรยายว่าเป็นกระจกที่เป็นรูปทรงใหญ่เป็นอุ้งขาสัตว์ค้ำกระจกไว้อย่างเงี้ยงั้นผมทำกระจกสุพรรณหงส์สองตัวที่ปากจรดกันจริงแล้วเป็นเท้าหงส์ครับมันก็ยังได้มิติแฟนตาซีแล้วทางต่างประเทศก็ชอบด้วยเขาก็เริ่มที่จะเปิดพื้นที่อิสระให้เรามากขึ้น ผมรู้สึกว่าเราต้องใช้โซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อปัจจุบันนะครับให้เป็นประโยชน์คือเรามีผลงานที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียมากพอครับไม่ว่าตัวคุณจะอยู่ไหนอ่ะงานมันจะมาหาคุณได้เรื่อยเลยแค่ผลิตผลงานที่มันดึงดูดสายตาคนหรือว่าเรียกว่าเจาะกลุ่มตลาดที่เราคิดว่าเราอยากจะทำงานอย่างนั้นพอเราโพสต์งานอะไรไปแล้วเราก็จะได้เหมือนค้นหาตัวเองไปด้วยมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราค้นหาตัวเองแล้วเราก็ลองเขียนแบบเหมือนเป็นการ์ตูนแบบสายตลกด้วยเราลองมาหลากหลายแนวแล้วเราก็จะรู้ว่าเออเราไปทางตลกไม่ไม่ค่อยรุ่งไม่ใช่ character เราเราจะเรียนรู้ไปจากจากการลองผิดลองถูกว่าเราทำได้ไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ work เราก็โอเคเราก็ move on ไปจุดอื่นแต่สุดท้ายถ้าเรามั่นใจว่าคอนเทนต์ที่เราทำอ่ะมันเป็นตัวเองแล้วเราทำแล้วเรามีความสุขเราก็สร้าง identity ให้ตัวเองแล้วถ่ายทอดมันออกมาให้แบบเป็นพลังบวกให้กับคนอื่นนะครับ